นี่เธอ เราขอโทษจริงๆนะฉันยุ่งมากเลยจนฉันลืมไปเลยว่าฉันนัดเธอเอาไว้อะโอเคงั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าฉันชดเชยให้เต็มที่เลยโอเคนะบาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราค่ะสองเพิ่งจะโทรไปสารภาพบาปกับเพื่อนมาค่ะคือทำงานจนยุ่งเลยแล้วก็ลืมนัดไปเลยคุณผู้ชมค่ะอ๋อว่าแต่คำว่าลืมในภาษาใต้เนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรคะเดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%-70%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%-60%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยบึงกาฬขอนแก่นภาคกลางมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%-60%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีภาคตะวันออกมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%-60%ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง30%-40%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40%-60%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งและมีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรานะคะคำว่าลืมในภาษาใต้เนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรคะเดี๋ยวไปเรียนรู้กับแม็กไตร
อาการแบบขี้หลงขี้ลืมนะจำอะไรไม่ค่อยได้เนี่ยภาษาใต้เขาจะใช้คำว่าล่อง ล่องเกือบจำไม่ได้ลืมอีกแล้ววันนี้ล่องอีกแล้วนะตัวอย่างเช่นวันนี้เอ้ยจะเอาของอะไรมาสักอย่างจากบ้านไอ้ลืมไปแล้วล่องจริงฉันเนี่ยคือแบบลืมอีกแล้วแบบขี้ลืมจังเลยฉันอะไรประมาณนั้นนะล่องนะครับใช้คำว่าล่อง
ขอบคุณแม็กไตรมากเลยค่ะได้เรียนรู้ภาษาใต้เพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ